สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วเลขเด่นสูตร สูตรเลขวิ่งค่ะ วันนี้แอดจะมาลงให้เลยนะคะ ถ้าวันไหนว่างก็จะรีบลงถ้าเห็นคลิปไม่เด้งเงียบๆไปก็คือทำงานไม่ว่างเลย เนี่ยวันนี้เอาว่างนิดนึงเอามาปล่อยคลิปกันนิดนึง อันนี้ก็คือสูตรงวดที่แล้วเข้าสูตรนี้เข้าเจ็ดงวด สูตรนี้เข้าสองงวด งวดที่แล้วหลุด แล้วมาดูว่างวดนี้จะเข้าไหม ถ้างวดนี้หลุดก็คือไม่ตามต่อนะคะ ก็จะเอาออกไปเลย แล้วก็มาดู เพราะมันจะเข้าเข้าหลุดหลุด ก็คือมันจะเข้าติดติดกันมา แล้วมันค่อยหลุด ก็เหมือนสูตรนี้ยังยังไม่หลุดแค่หลุด งวดที่แล้วโอ้ย งวดนู้นนู่น งวดนี้อ่ะเข้าค่ะ งวด งวด งวดที่ผ่านมานี่คือเข้าสี่สี่นะคะ แล้วมาดูก็เป็นงวดที่เจ็ดแล้ว แล้วก็มาตามต่อ มาตามต่อเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง แอดให้ไปงวดที่แล้ว ให้ไปห้ากับเก้าเนาะ วิ่งบนล่างนะคะ แล้วก็มาสูตรที่สอง สูตรที่สองก็ทำมาแล้ว จะเปิดตำราแป๊บหนึ่ง สูตรที่สองทำไมมันตรงกับเลขดังจังเลย ทุกคน มันตรงกับเลขดังมาก อันนี้คำนวณตามสูตรนะคะ มันตรงก็ดีนะ มันก็จะได้ออกถ้ามันตรงกันเนาะ สูตรนี้ให้ ประจำวันที่สิบเจ็ดหวยออกวันที่สิบเจ็ดนะ เดือนหนึ่งหกเจ็ดเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เขียน อันนี้ให้งวดที่แล้วให้ห้า ให้เด่นห้า เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันห้าสูตรว่าเลขตัวไหนมาอันดับหนึ่ง เหมือนงวดที่แล้ว อันดับหนึ่งคือมาเก้าวิ่งรูดเก้าก็คือเข้าเก้าเก้าเต็มเต็มเลยค่ะ แล้ววันที่สิบเจ็ดเนาะ หวยออกวันเดือนหนึ่งหกเจ็ด วิ่งห้า สูตรที่หนึ่งให้ห้ากับเก้า สูตรที่สองมาเหมือนกันเลยนี่ แต่อันนี้เป็นสอง แล้วมาดูสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สูตรที่สอง และสูตรที่สาม สูตรที่สามก็เข้าค่ะ สูตร สูตรที่สาม เอาปากกาแดง อันนี้ปากกาแดง สูตรที่สามให้แปด แล้วก็สอง แล้วก็เก้า แล้วก็สองสูตร สองสูตร เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง สองสูตรให้อะไรนะคะ ทุกคนแป๊บแป๊บโอเคค่ะ สูตรที่สองให้สาม สามกับเจ็ด มาดูว่าจะเข้าไหม มาออกวันที่ ออกวันที่สิบเจ็ดอ่า ลืม โอเคค่ะ แล้วมาสูตรสุดท้าย ให้เลขวิ่งอะไร โอ้รู้สึกว่าเก้านี้จะมา อันดับหนึ่งนะ เก้าสอง ห้า สูตรนี้หมดค่ะห้าสูตรทั้งหมดห้าสูตรนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะเลขวิ่งเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีว่า เรามาสรุปกันอีกทีว่าหวย มันตรงกันอันไหนมาอันดับหนึ่งแล้วเราค่อยมาจับกันอีกทีวิ่งลูดกันนะคะ แล้วเรามาสรุปเลขมา สูตรนี้หวยแอดก็มีไม่กี่สูตรสูตรวิ่งกับสูตร หลักร้อยเหรอ หน่วยสิบร้อยหลักร้อย อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้แค่จับไป หลัก ร้อย ให้ไว้มี นะนะทำไว้แล้ว หลักร้อยจะมี สอง สาม สี่ หก มาดูว่ามันจะเข้าไหม หลักร้อย เราค่อยมาจับอันนี้ให้หลักร้อยไว้นะ ถ้าเลขวันก็มีเจ็ดนะหนึ่งกับเจ็ด เลขประจำวัน ใครอยากได้เลขเลขประจำวันนี้มันก็เยอะไปถ้าจะให้ แต่วันมาหนึ่งกับเจ็ด เลขวันพุธหวยออกวันพุธเนาะ โอเคมาดูเลขเก้าตรงซื้อนี่ที่แอดจำให้ก็จะมีประมาณนี้หลักเก้านะที่ไปตรงกับของอาจารย์น็อต แต่เลขวิ่งแกแม่นนะคะแม่นมาก และแอดก็เชื่อในปู่พญานาคด้วย เหมือนงวดที่แล้วเหมือนงวดที่แล้วมันตรงกันแกให้สี่ใช่ไหมแล้วมันมาตรงกับสูตรแอดเหมือนกัน ก็ดู อัน อัน อันงวดที่แล้วนะอันคือหลักสี่อันหมดเลยแต่ไม่สี่สี่นี้เขาไม่อัน แต่แอดก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อสี่สี่ ก็มองอยู่เอ๊ะมันจะออกสี่สี่หรือเปล่าแล้วมาแล้วเรามาดูงวดนี้กัน งวดนี้มันจะอั้นไหมรีบไปซื้อกันนะยังไม่อั้นหรือไปซื้อลอตเตอรี่กันค่ะ ถ้าหวยใต้ดินอั้นเราก็ไม่ต้องไปเล่นเราก็ไปเล่นใต้ดิน นี่มีเก้าเก้าเห็นไหม ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเก้าเก้าแต่ใครไปเล่นหวย ใต้ดินนี่ แอดว่าน่าจะอั้นหมดนี่ตรงกันหมดเลย หวยแอดตรงหมดเลยค่ะมันตรงกับสูตรแอดหมดเลย ถ้าตรงก็ อืมไปซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า ถ้าซื้อช่วงนี้น่าจะซื้อซื้อได้ก็เก้าหก ที่มันที่คัดออกมาหลักเก้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะเก้าเก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหก หรือใครได้หลักสามมาจะเล่นหลักสามก็ได้สามศูนย์ สามสาม สามหก หลักสี่ คิดว่าสี่จะมาไหมงวดนี้อันนี้ไม่รู้ แต่ สองก็จะมีถ้าหลักสองก็จะมีสี่สองห้าสองแปดสองเก้าสองหนึ่งสองนะคะ ถ้าเล่นหลักสองเดี๋ยวเรามาสรุปเลขวิ่งดีกว่าเลขวิ่งเอาไว้ คลิปหน้า เราจะมาสรุปกันว่ามันมีอะไรมั่งแล้วแอดก็ได้หวยมาอยู่นะเดี๋ยวเขียน เขียนให้แป๊บหนึ่ง ใบหวยวันหวยวันพุธ มันอยู่ในใบเดียวเดี๋ยวมันจะงงกัน ต้องเขียนคนละใบ กระดาษก็ซื้อมาเยอะนะ เลขวันหวยออกวันพุธเนาะ วันพุธ วันที่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งหกเจ็ด หวยวันพุธมี มีอะไรมั่งเดี๋ยวจำให้เลย หวยวันพุธ วันพุธหนึ่งเจ็ด ถ้าหวยกำลังวันนะ หวยกำลังวัน หนึ่ง เจ็ดนะ ถ้าจับคู่นะ วันพุธ ก็มีเก้าอยู่นะทุกคนหวยวันพุธมันก็จะมี สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด แล้วก็หก หกสี่ไปยังไปแล้วหกสี่หกห้า หกห้าหกเจ็ด โอเคแล้วก็เจ็ด นี่ค่ะหวยมันจะมีประมาณนี้ แล้วก็ไปจับคู่เอา หวยกำลังวันวันพุธนะคะนี่ แต่มันก็ตรงกับสูตรอยู่นะนี่มันก็จับได้ถ้าใครชอบหลักเก้าก็เล่นไปเลยเก้าห้าเก้าหก เก้าสองเก้าแปดออกไปแล้วใครจะซื้อก็ซื้อเก้าเจ็ด มันออกไปแต่มันนานแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าสี่แค่นี้ก็ไม่ก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าจะเล่นหลักสอง แต่ไม่รู้ว่าสามจะมาหรือเปล่าในกำลังวันมันไม่มีสามแต่ก็ระวังไว้นะคะมันเคยออกวันพุธมันเคยออกสามห้า ห้าสามมันเคยออกอยู่ แต่มันจะมาตัวหนึ่งก็คือเลขห้ามันจะมาเลขกำลังวันเลขห้า ถึงสามไม่มีมันก็มีสิทธิ์มาได้ ถ้าระวัง ถ้าระวังนะถ้าไม่เอาเลขดังนะมันก็จะมีห้าสอง ห้าสาม แล้วก็แปดสองเลขเลขวันพุธมันจะชอบออกมันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามาอีกก็คือห้าหนึ่งอ่ะ ให้แถมไปอีกนี่จะมา เลขพูดตามหลักกำเลขกำลังวันนะคะ แต่ไม่ได้เอาตามสูตรว่ามันตรงกันไหม มันมีไหมมีนี่ไงห้าสาม ห้าสองมีไหมห้าสองก็มีก็ตรงกำลังวันอยู่นะมันก็มีสิทธิ์มาแปดสองก็มีนี่ ไม่วงกลมแล้วมันชอบออกแปดสองมีค่ะ หนึ่งห้าก็มีนี่ไงก็ตรงนะคะตรงเลขกำลังวันอยู่ก็โอเคอยู่ โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวคลิปหน้า มาติดตามกัน เลขสรุปเลขวิ่งโค้งสุดท้ายรูดว่าจะรูดอะไรเหมือนงวดก่อนที่บอกว่ารูดเก้าอันดับหนึ่งอันดับสองหนึ่งแล้วก็อันดับสามคือสี่มาหมดเลยไม่มาแต่หนึ่ง แล้ว เรามาสรุปกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝาก กด ซับสไครบ์ไว้ให้ช่องพันทิป Channel ด้วยนะคะเวลา เวลาแอดลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือนทุกคนคลิปมันจะได้เด้งขึ้นถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่า แอด ลงคลิป แล้วโอเคค่ะอาจจะพูด <laughs> พูดไม่เก่งไม่เป็นไร <laughs> อย่าลืมสรุปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องพันทิป Channel นะคะ สุดท้ายก็นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ทุกคนโชคดี ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ